เช้าวันหนึ่งณร้านขายขนมปัง
All right there, Bob.
อ้าวบ๊อบ
How's it going?
สบายดีไหมวันนี้ โอ้วันนี้เหรอครับ ก็สบายดีนะครับ แล้วคุณล่ะครับเป็นยังไงบ้าง อ๋อ ฉันก็สบายดีจ้ะ พ่อค้าครับพ่อค้า ผมขอขนมปังไส้กรอก1ชิ้นครับ
Oh,
อ๋อ วันนี้ไม่มีขนมปังไส้กรอกนะครับ
sausage roll, please.
งั้นคุณเอาขนมปังอันนี้ไปแทนก็แล้วกัน ผมแถมให้2ชิ้นพิเศษเลย โธ่
No,
อุตส่าห์อยาก กินขนมปังไส้กรอกสักหน่อย
sausage roll, thanks.
ไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมแถมให้เอาอันนี้ไป
Whatever.
ก็ได้ครับ ขอบคุณมาก
Oh, I'd love some of that specialty bread.
พ่อค้าคะฉันอยาก ได้ขนมปังแบบนั้นบ้าง หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ ทำไงดีล่ะ เฮ้ย อยากกินขนมปังไส้กรอก เอ้าโ ธ่
Can't eat that now.
ตกลงมาซะแล้วอย่างนี้ก็อดกินนะ
Go to waste.
สิ
I have a pet shop just down the road.
บ๊ อบงั้นขอชิ้นนี้ให้ฉันได้ไหม
I bet you'd love some fresh bread.
ฉันจะเอา ไป
At least I still have the other loaf.
ให้น้องปลาที่บ้านน่ะ ก็ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน เอ้ย อดกินขนมปังไส้กรอกเลยเราณร้านเพชรช็อป เอ้ย ในที่สุดก็กลับมาบ้านสักที น้องปลาจ๋า น้องปลา น้องปลา วันนี้ฉันมีขนมปังพิเศษมาให้ กินให้อร่อยนะ เฮ้ย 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 วู้ฮู้ โอ้ขนมปังอร่อยจังเลย ว้าว ฮึบ เฮ้ย มาอีกแล้ว ฮึบ ฮึบ เช้ากลางวันเย็นฉันก็กินขนมปัง ฮึบ ฮึบ วู้ฮู้ กินแล้วคลึกครื้น กินแล้วคลึกครื้นมาก
Wow, you all really like that bread, eh?
เอานี่พวก เธอ ขนมปังหมด แล้วนะ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว
This is the last of it, so you all better enjoy it.
ขอให้ อร่อยนะเด็กๆ ดูนั่นสิพวกเรา นี่มันขนมปัง เอ้ยอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน เอ้ยเดี๋ยวฉันเอาไปก่อน เฮ้ย นายจะเอาไปคนเดียวได้ไง ไม่มีทางสลอกขนมปังเป็นของฉันคนเดียว <laughs> เดี๋ยวนะวิดูนี่สิพวกเรา ฉันสามารถบินได้สูงมากเลย ว้าว พอฉันบินขึ้นไปสูงแล้วนะ ฉันมองเห็นท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ฮึ นั่นอะไรอะ โอ้นั่นมันดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์งั้นเหรอ สวยจังเลย เอาล่ะเพื่อนๆ ได้เวลาเล่นซ่อนหากันแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวฉันไปแอบก่อน ฉันแอบตรงนี้ดีกว่าเฮ้ย เพื่อนไปแอบหมดแล้ว เราต้องไปแอบบ้าง อึบฮึบฮึบ ตรงไหนดีนะ ตรงนี้ก็แล้วกัน 1 2 3เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อะไรนะ่ะ พวกเขาจับเราไปทำไม เฮ้ย ฮึบโอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ปักเป้า ปาบิน ยาย่า หายไปไหนหมด พวกนาย พวกนาย พวกนายถูกจับไปงั้นเหรอ พวกเขาจับนายไปที่ไหนกันนะ ฉันจะต้องตามหาพวกนายให้ได้ ปักเป้า ปาบิน ยาย่า เพื่อน เพื่อน นี่เราไม่ได้ฝันไปหรอกเหรอ ทำไม เอ้ย นั่นมนุษย์นี่นา เดี๋ยวนะ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เรายังมีชีวิตอยู่ อะไรเนี่ย นี่เพื่อนเรานี่นา ปักเป้าปาบิน ยาย่า เอาละเราเริ่มมีความหวังแล้ว เราจะต้องออกไปตามหาเพื่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า มันกลิ้งได้ เฮ้ย ดีใจจังเลย นั่นประตู ฉันคิดออกแล้ว เราจะต้องออกไปให้ได้เลย แต่ว่าตอนนี้ เราอยู่ตรงไหนกันเนี่ย อย่าบอกนะว่า เราอยู่บนชั้น โอ้โห มันสูงมาก เอาไงดีล่ะ โลกข้างนอกช่างกว้างใหญ่ นั่นทะเลนี่นา ทะเลที่เราสามารถแหวกว่ายได้อย่างอิสระ แต่ทำไงดีล่ะ หนทางมันช่างยาวไกล งั้นเดี๋ยวเราต้องกลิ้งไปซะแล้ว ฮึบ โอ้โห เส้นทางตรงนี้ เฮ้ย จะตกไหมเนี่ย อย่าเพิ่งตกนะ ฮึบ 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 เออหือโอ้ดีนะ มีที่กั้นเอาไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก เอานี่เรายังไม่ตายนี่นะ เมื่อกี้เราฝันไปงั้นเหรอ ถ้าเราฝันไปแล้วก็ ต่อจากนี้เราจะต้องไปต่อให้ได้ เดี๋ยวนะ นั่นเพื่อนเราหรือเปล่า เพื่อนเป็นไงบ้าง เอาเพื่อนไม่ได้ยินเรา เอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะต้องหาทางเอาตัวรอด แล้วกลับมาช่วยเพื่อนให้ได้ จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ชั้นก็สูงเหลือเกิน งั้นเราจะต้องกลิ้งไปข้างหน้า ฮึบ เอ้ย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 โอ้โห เกือบตก ว้ายไม่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เพื่อนเรานี่นา เฮ้ย เอาไงดีล่ะ ตรงนี้ถุงอาหารปลางั้นเหรอ ดีนะมีถุงอาหารปลากั้นไว้ ไม่งั้นตกลงไปแตกแน่นอนเลยอะ แล้วเมื่อกี้เพื่อนเราตกไปทำไมไม่แตกอะ เฮ้ยงั้นหมายความว่าเราก็หล่นลงไปได้นี่นะ ลงตรงไหนดีตก ตกโอ้โห โอ้ดีนะมีพรมอยู่ ประตูทางออกอยู่ตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้เห็นแวบๆ เพื่อน เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน เฮ้ยนั่นเพื่อนเรานี่นา ไหนเป็นไงบ้าง เอ้ยเป็นไงบ้างเพื่อนฉันหาทางออกไปจากที่นี่ไม่ได้อะนายมีโอกาสรอดนายไปก่อนเลย โอเคงั้นเดี๋ยวฉันออกไปก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวตามเพื่อนมาช่วย อันนี้มันตู้ปลาที่เราอยู่นี่นา เออใช่ นั่นประตู เอาแล้ว ได้ทางออกแล้ว ต้องกลิ้งไป กลิ้งไป กลิ้งไปทะเลจ๋าพี่มาแล้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โหใจหายใจคว่ำ ประตูทางออก ข้างล่างมันจะแบบจะหล่นลงไปแตกไหมเนี่ยต้องค่อยๆไปดีกว่าฮึบฮึบฮึบ เย้ไหนที่สุดก็สามารถออกมาจนได้ แต่ดูเหมือนว่า นี่เรายังต้องไปต่อกันเหรอ ใช่แล้ว เรายังไม่ถึงทะเลนี่นา แล้วทางไปตรงไหนล่ะเนี่ย โอ้โหท้องฟ้าช่างกว้างใหญ่ ทำไมโลกใบนี้ ถึงใหญ่โตไปหมดล่ะ เดี๋ยวขอกลิ้งไปก่อน เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ข้างหน้ามันมีสายไฟนั่นไงเปลือกหอย อึ๊บ ว้าเฮ้ยเฮ้ยจะหล่นไหมเนี่ยจะหล่นไหมอย่าหล่นอย่าหล่นนะ โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย เฮ้ยเฮ้ย หมายความว่านี่เราจะต้องเก็บเปลือกหอยไปเรื่อยๆใช่ไหมเราถึงจะถึงทะเล ทางต่อไปไปทางไหนแล้วเนี่ย มันต้องเป็นทางนั้นแน่นอนเลยนั่นไงเปลือกหอย อยู่ข้างหน้า โอ้ โหนี่เราจะต้อง
I haven't gone for petrol in days.
ข้าม ผ่านสาย
What happened to someone blows up?
เคเบิลอันนี้ไปเหรอ
Barnardshire Council said it was a freak accident.
นั่นเสียง มนุษย์เหรอ
It was the middle of the night and no one was there. Wasn't some idiot lighting a cigarette.
ทำไมเ ราฟังไม่รู้เรื่องเลย พวกเขากำลังจะพูดอะไรกัน
That's worse though, isn't it?
นะ
That means nobody blew up a petrol station.
จะมีใครมองเห็นเรา
It just went off by itself.
หรือเปล่า
Actually, yeah. That is worse.
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ทางลงมีอีกไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าทางลงของเราต้องลงไปทางไหนอะ มีสองฝั่งข้างหน้าเป็นทะเล ตรงนี้มีดอกไม้ จะมีอะไรมารองรับเราหรือเปล่านะ ถ้าเราหล่นไปแล้วก็ โหลแก้วของเราต้องแตกแน่นอนเลยอะ ลงไปดีกว่า โอ้โถเอ้ยนั่นไงบอก ไม่ทันซะแล้ว เอานี่เรายังมีชีวิตรอดอยู่นี่นะแสดงว่าเมื่อกี้ต้องฝันไปแน่นอนเดี๋ยวขอดูสถานที่ก่อน เราสามารถ landing ลงไปเมื่อกี้เราฝันว่าเราเจอเบาะตรงนี้เพราะฉะนั้น เราจะต้องนี่ ฮึบ ไต่ลงไป เกือบไปแล้วไหมล่ะ ทางต่อไปต้องไปทางไหนกันเนี่ย โหนั่นสายเคเบิลนี่นะ ทางแบบนี้ เราเริ่มชำนาญแล้วเพราะฉะนั้นข้ามได้ ฮึบเฮ้ย เอ้ยโอ้โหมันสูงมากไอ้ โอ้ เวียนหัว รู้สึกเวียนหัวมากเลย ฮึบฮึบ เฮ้ย โอ้ นึกว่าจะหล่นลงไปซะแล้วสิ
All right, Barbara.
ดีนะ
Lovely day for a walk, ain't it?
มีรางน้ำฝนตรงนี้ไม่งั้นเราต้องแย่แน่นอนเลยอะ ต้องค่อยๆไป แล้วข้างหน้าเราจะหล่นไปตรงไหนเนี่ย มันไม่มีอะไรรองรับเราเลยนะ โลกช่างกว้างใหญ่อันนี้ช่างโหดร้ายเหลือเกินนั่นไงรางน้ำฝนเจอแล้วอึ๊บอ่ะเฮ้ยโหลแตกเฮ้ยโอ้โหโอ้โอ้ โหลล้าวซะแล้วแล้วอย่างนี้เราจะไปต่อไหวไหมเนี่ย ดูเราสิ โหลเราแตกซะแล้วอีกนิดเดียวจะถึงท้องทะเล นั่นขนมปังนี่นา งั้น เอาเป็นว่าเราขอขนมปังสักชิ้น มันอาจจะช่วยเราได้นะ ทางไหนล่ะ มันเป็นราวตากผ้าเหรอ เดี๋ยวนะ ต้องค่อยๆกลิ้งไป กลิ้งไปบนราวตากผ้านี่แหละฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้โหโหลละ นี่เราฝันไปอีกแล้วแล้วเนี่ย เอาล่ะคราวนี้เราจะต้องไปให้ได้ ต้องไปให้ได้ อึบ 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 เฮ้ยอ่ะหล่นโอ้โหดีนะมีดอกไม้คอยรองรับไม่งั้นแย่แน่นอนเลย ขนมปังไม่ได้กินแล้วล่ะ งั้นเอาเป็นว่าเราจะต้องหาทางออกไปที่ท้องทะเลแล้วมันทางไหนกันล่ะ มองหามุมไปทางไหนก็หาทางไปไม่เจอ เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันมีเส้นทางอยู่ นั่นไงท้องทะเล แถมมีเส้นทางลงตรงนี้ หมายความว่า เราจะต้องกลิ้งไปตรงนี้ อือหือ จะรอดไหมเนี่ย ฮึบ อือหือ โอ้ยค่อยๆไป อย่าไปแล้วนักสิเพื่อน โอ้เฮ้ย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  โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย มี กล่องคอยป้องกันเราเอาไว้ ข้างหน้าเป็นท้องทะเล คราวนี้เราจะต้องไปทะเลให้ได้ แล้วลงไปทางไหนล่ะ ข้างล่างมีดอกไม้ เมื่อกี้นี้ดอกไม้คอยรองรับเรา เพราะฉะนั้น เราต้องลงไปตรงนี้แหละ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทางตรงนี้เราสามารถไปได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมี landing นิดนึง ฮึบ ฮึบ ต้องมีแรงส่ง ฮึบ ฮึบ อือหือ ไปได้แล้ว ไอ้ฮะ โอ้ย เฮ้ย เกือบหล่นแน่ โอ้ยคอยยังชั่วหน่อย ดีนะ มีดอกไม้คอยกันกระแทกให้เราไม่งั้นตกลงไปแน่นอนเลยอะ เปลือกหอยตรงนี้ต้องเก็บละ ได้แล้ว ข้างหน้าเป็นท้องทะเล ต้องลงไปทางไหนอะ ด้านหน้ามีเปลือกหอย เพราะฉะนั้นจะต้องกลิ้งไปตรงนี้ฮึบ โอ้โห สูงมากเลยอะอุ้ยมันสูงมาก เอาล่ะทุกคน ข้างหน้ามีเปลือกหอย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องกลิ้งลงไปตรงนี้นะคะฮึบ เอ้ย กลัวโหลแก้วแตกจังเลย นั่นไงเปลือกหอย เราจะต้องรีบไปเก็บ ลงทางไหนล่ะ โอ้โห นี่เราอยู่บนหลังคาแบบอย่างสูงอะ่ะ มันมีตรงไหนที่เรา เอ้ย เฮ้ย เออฮือโอ้ โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลยดีนะ มีดอกไม้คอยรองรับ ขอบใจนะดอกไม้ คือถ้าไม่ได้นายเนี่ยฉันแย่แน่นอนเลยอะ ขอเก็บเปลือกหอยก่อน อีกนิดเดียวเราก็จะถึงท้องทะเลแล้วนะคะฮึบ เอาไงดี เอาไงดี ทางไหน ทางไหนเป็นทางลง ตรงนั้นเป็นท่าเรือ แล้วก็โอ้โห ถนนเพียบ รถก็เพียบ ถ้าตกลงไปนี่แย่ ข้างล่างมีผ้าใบคอยรองรับอยู่ น่าจะพอไปได้ ถ้าไปได้แบบนี้ ต้องรอด ต้องรอด ทะเลอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะถึงท้องทะเล ท้องทะเลแสนสวยของฉัน รอเดี๋ยวนะ ไปทางนี้แหละ ลองเสี่ยงดวงดู ดูซิว่าเราจะไปได้หรือเปล่า ลงแล้วนะ เฮ้ย โอ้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  ฝันอีกแล้ว ทำไมช่วงนี้เราฝันบ่อยจังเลย ฝันไม่ดีซะด้วย โอ้โหนั่นไงพระอาทิตย์ส่องแสง มีหน้าล่ะ เราถึงฝันกลางวันบ่อย เอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ ต้องลงไปที่ทะเลให้ได้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ความฝันบอกเราว่า ถ้าเรากลิ้งไป เราจะโดนรถทับ คราวนี้เราต้องรีบกลิ้ง รีบกลิ้งไปมากกว่าเดิม กลิ้ง กลิ้ง กลิ้งไป โอ้โห นิดเดียวอุ้ยดีนะ กลิ้งข้ามมาได้ไม่งั้นโดนรถเหยียบแน่นอนเลยอะโหลแตกอีก คราวนี้เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนทุกคนฮึบ ฮึบ ฮึบ ข้างหน้าเป็นบันได จะกลิ้งลงไปตรงนี้ก็ยังไงอยู่กลัวโหลแตกกระแทกน้ำฮึบ เอาละงั้นเราจะต้องกลิ้งไปแบบ ชัวร์ๆนี่ ลงบันไดค่อยๆลงอึ๊บดังเคร่ง เฮ้ยเฮ้ย อีกนิดเดียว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  เย้ ไหนที่สุดก็สามารถลงมาในท้องทะเลได้แล้วแต่ว่าภารกิจยังไม่สิ้นสุดเราจะต้องตามหาเพื่อนให้เจอใช่แล้วเพื่อนของฉันฉันจะไปตามหานายเอง